เงินเดือนออกทีไรเหลือไม่ถึงสิ้นเดือนทุกที ถ้าคุณมี สาม พฤติกรรมนี้บอกเลยว่าคุณเก็บเงินไม่อยู่แน่นอน หนึ่ง ใช้เงินแบบเดือนชนเดือน มีแต่บัญชีเงินผ่านไม่ทันเก็บก็เงินเดือนหมดซะแล้ว สุดท้ายเก็บไม่ได้สักที เหมือนวิ่งอยู่กับที่เลยอะ สอง เงินเดือนออกเท่ากับจ่ายบัตรหมด รูดไว้ก่อนเดี๋ยวเดือนหน้าค่อยว่ากัน พอเงินออกก็เอาไปโปะหนี้ เก็บเงินไม่ได้แถมเครียดอีกต่างหาก สาม ไม่มีเป้าหมาย ไม่มีเป้าหมายคือไม่มีแรงจูงใจ พอไม่มีแรงจูงใจก็ไม่เริ่มสักที เมื่อก่อนดีมก็เป็นนะ มา มาลองใช้ฟังก์ชันออมทองของ MEGOLD ดูสิ ง่ายมาก แค่เลือกออม MEGOLD ตั้งเป้าไว้เลย เช่น ใน หนึ่ง ปีอยากมีทอง หนึ่ง บาท จะออมทุกวัน ทุกสัปดาห์ หรือว่าทุกเดือนก็เลือกได้ตามใจเรา แอปจะช่วยคำนวณให้ว่าแต่ละครั้งต้องออมทองเท่าไหร่ เราแค่เซตแผนออมครั้งเดียว แล้วเราก็ออมไปเลยจนครบ ง่ายสุดๆ ขอแนะนำเลยค่ะ ถ้าออมเงินไม่เคยอยู่ ลองเปลี่ยนมาออมทองดู แล้วใช้ MEGOLD ตั้งเป้าหมายและทำให้เป็นจริง เริ่มแค่ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น อยากสร้างวินัยทางการเงิน นึกถึง MEGOLD